แบไต๋บุกบุกบุกกับผมหนุ่ยพงศ์สุขนะครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่เซ็นทาราแกรนด์แอทเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ชั้น ยี่สิบสอง ห้องนี้บางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์คุ้นๆไหมครับ จัดงานกันได้แล้ว อีเวนต์ใหญ่เกิดขึ้นแล้วนะครับ นี่คือ Powering Digital Thailand สองพันยี่สิบสอง Huawei Cloud and Connect Asia-Pacific Innovation Day โอ้โห ชื่องานยาวหน่อย แต่จัดใหญ่และยิ่งใหญ่มาก ๆ นะครับ วันนี้มีการจับมือนะครับร่วมกันระหว่างหัวเว่ยเทคโนโลยีประเทศไทย กับบางกอกโพสต์ พร้อมพันธมิตรทางเทคโนโลยีอีก ห้าสิบ กว่ารายนะครับ มาจัดเรียงรายกันเลย เอาเทคโนโลยีนวัตกรรมที่เกี่ยวพันกับ New Normal ชีวิตวิถีใหม่ และก็ Next Normal สิ่งที่จะมาต่อไปนะครับ วันนี้เป็นเรื่องที่คุณจะได้อัปเดตกันอย่างเต็มที่ เพราะว่างานเนี่ยจัด สิบเจ็ดถึงสิบเก้า นะครับ พฤศจิกายน ใครไม่ได้มาอัปเดตผ่านผมหนุ่ยพงศ์สุขครับ หัวเว่ย Cloud เนี่ยเป็นเรื่องของการเก็บแล้วก็ประมวลผลนะครับ นี่ที่โซนนี้ ไฟว์ จี Bullet Time เขาพยายามจะโชว์เหนือ ด้วยการเอากล้องมาเรียงรายในรูปแบบครึ่งวงกลม เอาจริงๆเนี่ยจะรอบวงเลยก็ได้ เพราะว่าคอนเซปต์แบบการถ่ายหัวกระสุนเนี่ยเราเคยเห็น Matrix ใช่ไหมครับเคียนูรีฟแสดงท่าทางต่างๆ ในการหลบกระสุนเนี่ยด้วยการมีกล้องอยู่รอบวง อันนี้สองพี่น้องวาชอสกี้เนี่ยเขาเคยแสดงตัวอย่างนี้ไปแล้ว แต่นั่นคือกล้องภาพยนตร์ แล้วก็เคยเป็นกล้อง ดี เอส แอล อาร์ แบบกล้องถ่ายรูปทั่วไป แต่วันนี้ฮะเขาใช้ผลิตภัณฑ์เขาเองหัวเว่ย พี สี่สิบ Pro ห้า จี เอามาถ่ายนี่ฮะแดนเซอร์ของเราซึ่งกำลังเต้นอยู่อย่างเมามันมาก ๆ เลยทีเดียว แล้วก็เอาภาพนี่นะครับ อัปโหลดขึ้นหัวเว่ย Cloud ขึ้นไปนี่เห็นไหมฮะ ผมสแกน คิว อาร์ Code จากกล้องเขาแล้วก็เห็นเลยว่าภาพที่มันมาเป็นแบบนี้ เห็นทุกมุมนะฮะ เห็นได้ทุกมุม อยากจะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ย ถ้ามันจะเป็นคอนเทนต์เชิงไลฟ์หรือว่าคอนเทนต์ Exclusive พิเศษเนี่ย ถ้าเรามองว่าแบบเป็นดาราเป็นนักกีฬาที่คุณชื่นชอบ คุณสามารถจะย้ายมุมดูได้ หนังหลาย ๆ เรื่องเราเห็นเฉพาะมุมมองที่ผู้กำกับสื่อสารให้เราเห็นใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดมีกล้อง ไฟว์ จี Bullet Time แบบนี้ถ่ายทำนะครับ คนที่เป็นแฟนเนี่ยสามารถจะย้อนดูมุมไหนก็ได้ที่อยากดูในทุก ๆ เหตุการณ์เลยทีเดียวครับ คุณผู้ชมผมชอบใจจัง ฝึกเกี่ยวข้าวของสยามคูโบต้า เครื่องนี้เรียกว่ามอนโรนะครับ ไม่ได้วางขายที่ไหน แต่ว่าเป็นชุดฝึกนะ เกษตรกรที่อยากจะฝึกใช้เขาเรียกว่าเครื่องจักรอันทันสมัย มาลองกับ simulator นี้ก่อนได้นะครับ อุปกรณ์นี่เขาบอกว่าบังคับแบบเดียวกันกับเครื่องไม้เครื่องมือจริง แต่จะบอกคุณผู้ชมแบบนี้ เมื่อก่อนเนี่ยการจะมีอุปกรณ์แบบนี้ในพื้นที่ห่างไกลเป็นไปได้ยากใช่ไหม แต่ว่าล่าสุดสยามคูโบต้าก็มาร่วมกับหัวเว่ยขอใช้ cloud หัวเว่ยหน่อย นี่ผสานผ่าน ห้า จี แทนที่จะต้องมามีคอมพิวเตอร์ติดตั้งซอฟต์แวร์ไม่ต้องแล้ว stream เอาซอฟต์แวร์นี้มาแสดงผลเลย เพื่อจะได้ฝึกได้นะฮะ ปัจจุบันก็บอกใครไปเยี่ยมชมบริษัทคูโบต้านี่คุณได้เล่นอันนี้แน่นอนนะ วันนี้ก็ดีใจมาที่นี่โอ้โหนี่ผมเกี่ยวข้าวได้เละเทะมากๆเลยคุณผู้ชมดูสิ แปลงผมนี่แหว่งเป็น เดี๋ยวผมต้องเก็บงานหน่อยละผมต้องเก็บงานหน่อยนี่โอ้โหนี่เราในชาติกสิกรรมฉะนั้นเนี่ย agritech หรือเทคโนโลยีทางการเกษตรเนี่ยจำเป็นมากกับประเทศเรานะครับ
มาต่อกันที่บูธของ Virtual Human ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้คือหยุนเซิง พนักงานเสมือนจริงคนแรกของหัวเว่ยที่สามารถพูดคุยกับเราได้แบบ Real Time โดยถูกพัฒนาขึ้นจากการสร้างแบบจำลองอัตโนมัติของ เอ ไอ การสร้างสรรค์เสียงด้วย เอ ไอ เช่นกัน และก็เร่งความเร็วในการ render ด้วย เอ ไอ ครับ
คุณผู้ชม ตอนนี้ผมอยู่กับ Cloud วี อาร์ Game นะครับ แน่นอนล่ะ เรากำลังจะก้าวเข้าสู่ยุคสมัยแห่ง Metaverse ใช่ไหม ฉะนั้นวันนี้ด้วย ห้าจี ด้วย Cloud ที่หัวเว่ยเขาวางโครงสร้างพื้นฐานแล้ว เขาก็อยากจะโชว์นะว่าจีนเนี่ยพัฒนา Metaverse ไปขนาดไหน ถ้าเราดูคอนเซปต์ Metaverse นะครับ ตาดูหูฟังใช่ไหม จะขั้นสุดเนี่ยต้องสัมผัสด้วย ไม่ได้แค่อยู่ในกราฟิกที่ห่อตัวเรานะครับ แต่ว่าเราต้องรู้สึกได้ ฉะนั้นชุดที่ผมใส่อยู่ณเวลานี้เนี่ยมันเพิ่ม sensitivity ก็คือแรงสัมผัสที่มันจะสั่นได้ในการเกิดเหตุการณ์ต่างๆ อ่ะผมหันไปเลยนะ เว้ย ไฟไหม้ โอ้โห นี่ ผมวิ่งออกไป อ่า นี่ถังดับเพลิงอยู่นี่ถังดับเพลิง ผมเข้าไปเก็บ เก็บถังดับเพลิงก่อนนะฮะ นี่ฮะ เก็บถังดับเพลิงก่อนนี่ ผมสั่นแล้ว ชุดสั่นแล้ว ถังดับเพลิงอยู่กับตัวแล้ว ไหนไปซิ ไปซิ ไปข้างหน้า เอาเริ่มดับได้ เริ่มดับได้ ผมว่าดีมากนะ เหมาะกับการฝึกอบรมนะ เพราะว่าสถานการณ์เสมือนจริงแบบนี้เนี่ย feeling ของการฝึกเนี่ยมันดีมากๆ แล้วก็อย่างที่เราทราบนะครับ เนื้อหาของคอนเทนต์เนี่ยอยู่บนคลาวด์ไม่ต้องมาติดตั้งบนเครื่อง ฉะนั้นเนี่ยอีกหน่อยแว่น วี อาร์ แบบนี้นะครับ อันนี้คือ Oculus นะ มันก็จะกระจายไปทั่วทุกที่ใช่ไหมมีเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านชิ้นเนี่ย ฉะนั้นเนี่ยในเชิงของผู้นำเสนอคอนเทนต์ก็ไม่จำเป็นต้องไปติดตั้งที่แว่นแล้ว ก็ใช้กระบวนการคือดึงเอามาจากคลาวด์ในเวลาอันรวดเร็วพอนะครับ และนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับ Cloud วี อาร์ Game ณ ขณะนี้ที่หัวเว่ยมานำเสนอในงานครับผู้ชมเราอยู่กับ พี บี เอ Machine Vision Product Line นะครับ แปลไทยง่ายๆ สายการผลิตที่มีตา ปกตินะครับ สายการผลิตนี่ของจริงนี่ใหญ่ยักษ์กว่านี้เยอะนะ จะต้องมีแรงงานมนุษย์ใช่ไหมครับ มีคนคอยคัดแยก แต่ขณะนี้นะครับ ตาหรือ vision นี้ทำการจัดคัดแยกนะครับว่าพัสดุเวลาขนส่งกันเนี่ย เอาง่ายๆเลยไปรษณีย์ไทยนะเขาก็ใช้ระบบนี้อยู่ วิธีการก็คือมันจะอ่านค่าได้ว่ากล่องพัสดุต่างๆเนี่ยมีจุดหมายปลายทางอยู่ที่ไหนอ่าแล้วก็ส่งไปเลย ในที่นี้เขายกตัวอย่างอยุธยากับขอนแก่นนะครับ ก็สามารถที่จะส่งไปในจุดที่ต้องการได้ ฉะนั้นเรื่องนี้ความแม่นยำจาก เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์ที่ใช้การอ่านด้วยภาพเนี่ยเขาว่านะ accuracy rate เนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือความแม่นยำ และโรงงานไหนลายการผลิตใดนะครับ ใช้ระบบแบบนี้นะครับ ที่เรียกว่าเป็นลายการผลิตแบบมีตาเนี่ย คุณลดแรงงานคนไปได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ฟังดูสะท้านเหมือนกันนะสำหรับมนุษย์ที่ต้องการการถูกจ้างงาน แต่เมื่อ เอ ไอ มารับใช้แล้วคุณผู้ชมต้องบอกเลยมนุษย์ต้องเอาเวลาไปทำงานสร้างสรรค์อย่างอื่นฮะดีกว่าการมานั่งคัดแยกมานั่งดูงานซ้ำๆย้ำๆซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นการขึ้นคลาวด์ด้วย เพราะว่าเขาใช้หัวเว่ย ห้าจี ใช่ไหมฉะนั้นมุมมองในการถ่ายทำทั้งหมดเนี่ยพอเรามีvision กับลายการผลิตที่จะมองเห็นได้เนี่ยขึ้นคลาวด์เพื่อให้ทั้งหมดนี้ถูกประมวลผลแบบ low latency นะครับก็เกิดความรวดเร็วใช่ไหมครับ เพราะว่าสัญญาณ ห้าจี ก็เป็นเรื่องที่เราคาดหวังได้ในเรื่องการสั่งการระยะไกลอยู่แล้ว เอาละออกนอกโลกกันหน่อยคุณผู้ชม จากซาอุดีอาระเบียนี่ ผ่านพื้นที่อันเซาท์แอฟริกานะ แห้งแล้งแต่ก็มีเทคโนโลยีนะ เรื่องนี้น่าตื่นเต้นนะครับ Square Kilometer Array ปกติแล้วเนี่ยการประมวลผลจักรวาลหรือกาแล็กซี่ที่มนุษย์เคยไปถึง และเก็บข้อมูลรายละเอียดมาได้เนี่ยถ้าจะ render กราฟิกออกมาเนี่ยมันใช้เวลา หนึ่งร้อยหกสิบเก้า วันบนโลกนะฮะ เพราะว่าข้อมูลมันหลายร้อยเพตะไบต์โอ้โหคุณผู้ชมเพตะนะคิดดูแล้วว่ามันเยอะขนาดไหน ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ด้วยวิธีใหม่ฮะที่วันนี้หัวเว่ยนำเสนอ ชื่อว่า Huawei Cloud เอ ไอ Cluster Service กลุ่มก้อนการประมวลผลใหม่ที่ใช้ชิปประมวลผล เอ ไอ ของหัวเว่ยเนี่ยสามารถจะเอาข้อมูลที่มนุษย์เคยเคยรู้ว่ามีอยู่ในจักรวาลเนี่ยเอามา render จาก หนึ่งร้อยหกสิบเก้า วันนั้นเหลือเพียง สิบ วินาที โอ้โห ประมวลผล สองร้อยห้าสิบหก teraflop ต่อวินาทีนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมที่อีกหน่อยเนี่ยรายละเอียดการสำรวจทางทะเลนะซึ่งมนุษย์เพิ่งไปเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์จากทั้งหมด ยังมี เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ยังไม่รู้เนี่ยเรื่องพวกนี้มันจะสำเร็จเป็นจริงแล้ว เพราะว่ามันเริ่มมีหน่วยประมวลผลในระดับคลัสเตอร์ที่ทำให้เกิดการคำนวณอย่างรวดเร็วจริง ๆ ครับ ปีก่อนที่ผมพาคุณผู้ชมมาดูงานนี้นะครับ ผมจำได้ว่าพระเอกของงานวันนั้นคือหัวเว่ย Idea Hub Plus ที่เราได้ดูจอ video conference ใหญ่ ๆ ใช่ไหมครับ ที่เอาไว้ใช้ในการสื่อสารกัน แต่ปีนี้ผมจะยกให้ The ผานกู่ เอ ไอ Model ครับเป็นพระเอกครับ คุณผู้ชมที่เห็นอยู่นี้นะครับ เป็นสิ่งที่หัวเว่ยเนี่ยเขาได้คิดพัฒนาขึ้นมา เขาใช้ชื่อผานกู่ ตัวปัญญาประดิษฐ์ที่จะเป็นการ render โมเดลกราฟิกต่างๆเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเขามีหลังบ้านที่ค่อนข้างทรงพลังแล้วก็intelligent มากพอ ต่อการเอามาพยากรณ์ลมครับ Wave Forecast ปกติเรารู้จักกับ Weather Forecast กันมานานครึ่งศตวรรษแล้วใช่ไหมว่าการพยากรณ์อากาศเนี่ยมันมีผลดีแค่ไหน ต่อไปต้องพยากรณ์ลมได้ด้วย นี่มาดูนะครับ สิ่งที่ตอนนี้หน้าจอแสดงผลอยู่เนี่ยอันนี้คือลม ส่วนคลื่นในทะเลนี่ wave ใช่ไหมคลื่นในทะเล พอเรากดเข้าไปปุ๊บ ตัวโมเดลก็จะ render นะครับ render เราเห็นเนี่ยผมอาจจะอยู่ในโซนที่อันตรายมาก ๆ เพราะว่าตอนนี้เราสร้างตัวอย่างว่าถ้าเกิดพายุstorm ขึ้น สี่ ห้า จุดในมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง มันก็จะมีการทำให้เราเห็นได้นะครับ จากการ render สด The ผานกู่นะ large scale นะกำลังทำการ train อยู่นะกำลังทำการ render ภาพออกมานะครับ ในรูปแบบของ pre-train model ซึ่งอันนี้ถ้าเรามองในมุมของลมนี่น่าจะเอาไปพัฒนาต่อในเรื่องหลายเรื่องนะ เช่นการเดินสมุทรในอนาคตนะครับ ถ้าเกิดเรามีคอมพิวเตอร์ที่แม่นยำแบบนี้ เราสามารถจะรู้ได้ใช่ไหมว่าโซนไหนเราจะเข้าไปไม่เข้าไปอย่างไรนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่หัวเว่ยพยายามพัฒนาขึ้นมา เพื่อให้การขนส่งทางทะเลทำได้ดีขึ้น แต่ถ้าจะไปต่อยอดเป็นเรื่องของการป้องกันสึนามินะผมคิดว่าโดยส่วนตัวก็น่าจะทำได้ เพราะว่าสึนามิก็มีโอกาสเกิดได้แล้วใช่ไหมในหลาย ๆ แห่งใช่ไหมครับ โดยเฉพาะทางฝั่งอันดามันเราก็เคยประสบมาแล้ว ฉะนั้นโดยภาพนี้ก็จะทำให้เราเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น จาก The ผานกู่ เอ ไอ Model ครับ นี่คือ Wave Forecast ตัวต่อไป Model Art Pro คุณผู้ชมครับ ในงานนี้เราพูดถึงคำว่า เอ ไอ กันบ่อยครั้งนะ ปัญญาประดิษฐ์ หลายคนอาจจะคิดว่า โอ้โห เขาพัฒนากันเก่งจังทำให้การเรียนรู้ได้ของเครื่องเนี่ยฉลาดขึ้นเรื่อยๆ วันนี้หัวเว่ยสร้างเครื่องมือสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วครับ เครื่องมือที่ทุกคนจะสามารถเป็นเจ้าของ เอ ไอ ในแบบของตัวเองได้ ชื่อว่า Model Art Pro นะครับ ผมให้ดูหลักการคร่าวๆก่อน ปกติแล้วเนี่ยการจะทำ เอ ไอ เนี่ยเราต้องเตรียมข้อมูลใช่ไหม Data เป็นสิ่งสำคัญนะ พอเตรียม Data ข้อมูลเสร็จก็เอามาใส่ในโมเดล แล้วมันจะมีการ setting ค่าต่างๆ เขาเรียกว่า parameter config พอเสร็จสับปั๊บก็สอนให้ตัวหุ่นเนี่ยมันเรียนรู้ ซึ่งอันนี้แน่นอนนะครับ ปกติแล้วเนี่ยเราต้องมีทักษะในการทำ coding ด้วย แต่ว่าเราเคยรู้ว่าปัจจุบันเนี่ย low code เนี่ยเป็นเรื่องที่หลายคนถวิลหาใช่ไหมเขียนโค้ดให้น้อย แต่ตัวนี้ครับโมเดล Art Pro ถือเป็น Zero Coding เลย คือไม่ต้องใช้โค้ดใดๆทั้งสิ้นในการเขียนเลย บริษัทที่ต้องการ เอ ไอ เพียงแค่ใช้ชุดพัฒนานี้นะครับจำชื่อไว้โมเดล Art Pro นะครับ สามารถจะสร้าง เอ ไอ ในแบบงานเฉพาะที่คุณต้องการได้ มีรายละเอียดที่อาจจะเล่าในคลิปนี้ไม่หมดนะครับ แต่ผมฟังแบบนี้นะผมก็รู้สึกโล่งอกว่าอายุสมัย เอ ไอ ที่หลายๆ คนกลัวจะถูกทิ้งอ่ะสุดท้ายคุณสร้าง เอ ไอ มาให้หน่วยงานของคุณได้ครับ ผ่านเครื่องมือชื่อว่า Model Art Pro เห็นแผนงานของเขาแล้วก็ทึ่งนะว่าหัวเว่ยเนี่ยสร้างแพลตฟอร์มเพื่อจะไปแตะกับทุกๆ sector ทุกๆ อุตสาหกรรมเลยนะครับ นี่ Oil and Gas การสำรวจขุดเจาะต่างๆนะครับ ไปจนถึงเรื่องของการจราจรนะครับ อุตสาหกรรมหนักมีทุกเรื่องอ่ะเอาเป็นว่าเขาสร้างแพลตฟอร์มไว้และใครอยากจะใช้เพื่อจะไปต่อยอดก็มาคุยกับหัวเว่ยได้ เพราะว่าหัวเว่ยก็มีสำนักงานอยู่ในประเทศไทยแล้วครับ พลังงานเป็นสิ่งหายากแถมมีมลภาวะนะครับ ยุคนี้การใช้พลังงานต้องฉลาด นี่คือ Smart Energy ที่หัวเว่ยแสดง solution ต่างๆนะครับว่าเขามีความจริงจังกับการจะทำให้การปล่อยคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ให้ได้เนี่ยให้เกิดขึ้นเนี่ยให้ทันเลยพันธกิจโลกเนี่ยสองศูนย์หกห้า ใช่ไหมเราต้องใช้พลังงานสีเขียวกันให้เต็มที่จะ Wind Energy หรือ Solar Energy ต้องจัดครับ ฉะนั้นวันนี้เขาก็เลยสร้างคอนเซปต์แล้วว่าบ้านที่ว่าเป็นไปไม่ได้ในอดีตติดโซลาร์เซลล์เถอะ เพราะปัจจุบันนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือออกมาเยอะ นี่คุณผู้ชมดูอินเวอร์เตอร์เขาจากอินเวอร์เตอร์นะครับที่แปลงไฟมาใช้เป็นไฟฟ้ากระแสสลับใช่ไหม เอ ซี ที่เราใช้กัน ถ้าคุณจะกักเก็บพลังงานไว้ใช้กลางคืน นี่เลย Luna สองพัน อุปกรณ์ก็เรียกว่าเป็นแบตเตอรี่นะครับลิเธียมไอออนที่ทางหัวเว่ยเนี่ยเขาออกแบบมาแล้วก็พยายามทำให้ราคาเนี่ยมันถูกลงเรื่อยๆ เข้าถึงทุกคนได้ ก้อนนี้ก็ว่าประมาณ สามแสน บาท แต่ขึ้นอยู่กับโมดูลนะว่าคุณจะใส่ตัวแบตเตอรี่เนี่ยเท่าไหร่ ช่องหนึ่งเนี่ยได้ ห้า กิโลวัตต์อาวนะครับ แล้วก็ช่อง สอง ช่อง สาม ฉะนั้นตัวนี้ก็ตั้งแต่ สิบห้า กิโลวัตต์อาวจนไปถึงประมาณ สามสิบ กิโลวัตต์อาวสามารถที่จะติดตั้งอยู่ในนี้ได้ ส่วนถ้าเกิดว่าคุณจะใช้พลังงานไฟฟ้าในพื้นที่ที่ไม่ได้อยู่ในเมือง ออกไปนอกเลย จะเกาะจะเขาจะทะเลจะพื้นที่ที่ห่างไกลเขาเรียกว่า off grid ไม่ได้เข้ามารวมอยู่กับระบบไฟฟ้าทั่วไป คุณใช้ iSight Power M นะครับนี่ตัวนี้สุดยอดมาก ๆ เพราะว่าด้านบนนี้คือด้านของอินเวอร์เตอร์แบบเดียวกันแบบนี้ ยัดอยู่ด้านบนนี้ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นโมดูลของแบตเตอรี่นะครับ ถ้าขนาดเล็กกว่าก็ iSight Power M Mini หน้าตาแบบนี้เลยครับ หลายคนจำที่แบไต๋ไปบุกการทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะครับ ที่มี video wall ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยคอยดูความผิดปกติที่เกิดขึ้น คุณผู้ชมครับ เอาเป็นว่าวิสัยทัศน์ที่เราได้ฟังผู้บริหารของเขาในวันนั้นเนี่ยหัวเว่ยทำสิ่งนี้ได้จริงกับทางหลวงในประเทศไทยแล้ว นี่คือ Smart Highway นะครับ อยู่ภายใต้หมวดของ Smart Transportation เรื่องการขนส่งต่างๆ เพราะว่าเขาทำหมดตั้งแต่เครื่องบินสนามบินนะครับ มาจนเรื่อยจนถึงนี่แหละ ถนนหนทาง สิ่งที่เกิดขึ้นกับภาพตรงนี้ มาจากกล้องที่ค่อนข้างชัดมากๆนะครับ ปกติกล้องที่ติดตามถนนเนี่ยมันก็ต้องทนฝนทนแดดใช่ไหมแล้วก็ถ่ายกลางคืนก็ได้สภาพฝนฟ้าคะนองต้องถ่ายได้ แต่นี่จะมี เอ ไอ นะครับหรือปัญญาประดิษฐ์เนี่ยฝังอยู่ภายในด้วย เพื่ออ่านภาพอ่านเหตุการณ์แล้วส่งไปยังนี่เลย video room หรือใช้คำว่า war room ก็ได้นะครับ ปกติแล้วเนี่ย เอ ที ไอ ดี เนี่ยนะครับหรือ Automatic Traffic Incident Detection การตรวจจับเหตุการณ์เนี่ยปกติเนี่ยถ้าเจ้าหน้าที่ต้องมานั่งมองเนี่ยอาจจะคลาดสายตาได้ เช่นนี้ฮะเราเห็นมีเจ้าหน้าที่มาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมสามารถที่จะคลิกดูนะว่าอ้าวมีใครผ่านบ้างนี่มีคนงานมาอยู่ตรงนี้นี่นะครับอาจจะต้อง voice ออกลำโพงไป หรืออาจจะส่งเจ้าหน้าที่มา คุณมาเดินตรงนี้ไม่ได้ นี่มันทางหลวงนะครับ หรืออื่นๆนะครับ ที่เป็นเหตุการณ์ที่อาจจะมีการหยุดรถนะครับ มาหยุดรถตรงนี้ มันจะ detect แล้วก็ส่งได้ นี่แหละจะช่วยมนุษย์ได้เยอะนะครับ ไม่ได้เป็นการลดเจ้าหน้าที่เดิม แต่ว่าให้เวลาเจ้าหน้าที่เนี่ยได้ไปทำสิ่งอื่นที่ดีกว่านั่งเฝ้านะกว่าจะเกิดเหตุการณ์ แต่นี่ไปทำกิจกรรมอื่นอยู่ แล้วพอรู้ว่าเกิดเหตุการณ์ก็สั่งการได้ทันท่วงทีนะครับ นี่ในสนามบงสนามบินก็มีหมดนะ solution แบบนี้ในอนาคตนี่ก็คงจะช่วยทำให้มนุษย์เนี่ยมีความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ จากระบบขนส่งมวลชนหลักที่เป็นระบบรางเนี่ยอีกหน่อยทุกอย่างมันต้อง automatic มากๆนะซึ่งอันนี้เขาก็จำลองภาพให้ดูก่อนนะแต่ว่าด้วยกล้องนะความสามารถในการที่จะ detect ตรวจจับนี่แหละ ผมว่าอันนี้หัวใจสำคัญเลย ที่จะทำให้การจราจรในยุคหน้าเนี่ยไร้รถติดนะและที่สำคัญก็ไร้อุบัติเหตุด้วย นี่คือเจนนี่นะครับ เราเรียกว่าโมดูล ไอ ซี ยู เคลื่อนที่ คุณผู้ชมครับ ปีที่แล้วเนี่ยในโซน Smart Healthcare เนี่ยหัวเว่ยเขาพยายามนำเสนอนะว่าเขาสามารถลดอัตราการสูญเสียของชีวิตใช่ไหมที่ต้องการความเร่งด่วนในการเข้ารักษา วันนี้ล่าสุดนี่มีเจ้าของอุปกรณ์จากเยอรมนีนะครับมาร่วมกับหัวเว่ยด้วยนี่บริษัทชื่อยาวหน่อย เอ็ม เอส Westphalia บริษัทนี้เขาสร้างเจนนี่ขึ้นมา เจนนี่นี่ก็เหมือนกับว่าเราถอดอุปกรณ์ที่เคยต้องอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู เนี่ยไปกับรถ ambulance รถพยาบาลเลย แล้วเวลาไปเจอเคสที่หนักจริงๆนะครับ ก็สามารถจะตรวจทุกสรรพสิ่งเนี่ยส่งผ่าน ห้าจี แพลตฟอร์มที่หัวเว่ยเนี่ยทำโครงข่ายไว้ได้ดีมากๆอยู่แล้ว ในการให้แพทย์ให้พยาบาลเนี่ยได้เตรียมตัวกันก่อน เพราะว่าเตรียมรักษาที่ ไอ ซี ยู จริงใช่ไหมครับ ถ้ารู้ข้อมูลมาก่อนนี่ไม่ต้องตรวจสอบนาน อุปกรณ์เหล่านี้ก็จะช่วย save ชีวิตนะครับ เพราะว่าอัตราเสี่ยงในการเสียชีวิตจากเคสเนี่ยเดิมเนี่ยเขาว่าประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถูกเพิ่มเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่รอดชีวิตมากยิ่งขึ้นจากการมีลักษณะนี้ แล้วก็ถ้าเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานนะ เดี๋ยวนี้เขามีกล้อง คุณไม่ต้องเอามือถือไปถ่ายถ่ายถ่ายเสียมือไปข้างหนึ่งไม่ต้อง เอากล้องนี้ฮะเสียบเข้ากับกระเป๋านะ แล้วก็เข้าไปในพื้นที่ปฏิบัติงานก็ถ่ายได้เลยใช่ไหมครับ นี่ผมกำลังถ่ายสดๆอยู่นะนี่เห็นไหมอู้หูนี่นะ แล้วก็ส่งผ่าน ห้าจี เหมือนกัน จริงๆเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยถูกคิดค้นมาตั้งแต่ สองจี สามจี แล้วนะครับ แต่ว่ายุคนั้นอินเทอร์เน็ตเร็วไม่พอ เลยมีการ capture ภาพทีละ สาม วิบ้าง ห้า วิบ้าง แล้วก็ส่งกลับมาทีละภาพทีละภาพ วันนี้เนี่ยมันทำในระดับ live streaming ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเรามี ห้าจี ใช้ไงล่ะครับ เห็นกันแล้วใช่ไหมครับว่า Cloud เอ ไอ ห้าจี เนี่ยสำคัญกับทุกอุตสาหกรรมทุกภาคส่วนขนาดไหนนะครับ และนี่แหละครับจะเป็นกุญแจสำคัญไขเลย ให้ประเทศไทยเนี่ยก้าวเข้าสู่เศรษฐกิจดิจิทัลได้อย่างสมบูรณ์แบบเต็มตัว ยังไงก็แล้วแต่นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องอนาคตที่เกิดขึ้นใกล้ตัวพวกเราอย่างมากๆแล้ว และไม่ใช่เรื่องที่ไกลว่าโอ๊ยคงมีแต่คอนเซปต์ละมั้ง ถ้าคุณจะอยากเป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ คุณสามารถจะติดต่อหัวเว่ยเทคโนโลยีประเทศไทยได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของผู้บริโภคหรือนักพัฒนาก็ตาม เรื่องนี้จะต่อยอดกันได้ คุณผู้ชมต้องนำสิ่งที่เห็นเนี่ยเอาไปใช้นะครับ ไปพัฒนาต่อเนี่ยเลือกได้เลยจาก solution ต่างๆ ที่โอ้โหเรียงรายกัน ห้าสิบ บริษัทนะที่เขามาจับมือกับหัวเว่ยเทคโนโลยีนะครับ และเรื่องนี้บางกอกโพสต์นำเสนอพร้อมหัวเว่ยเพื่อให้คุณผู้ชมได้รู้ว่านวัตกรรมที่จะเกิดในปีหน้านี้ สองพันยี่สิบสอง ใช่ไหม มีอะไรที่น่าตื่นเต้นรอคอยพวกเราอยู่ ไม่แน่นะ ถ้าคุณจะพัฒนาเดี๋ยวนี้ลงมือเดี๋ยวนี้ ปีหน้าคุณอาจจะมาอยู่ในโลโก้มาเนียนี้ก็ได้นะครับ และนี่คือ Powering Digital Thailand สองพันยี่สิบสอง Huawei Cloud and Connect Asia-Pacific Innovation Day Woo!